ศาลจังหวัดภูเก็ตได้มีการเตรียมจัดกิจกรรมวันรพีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างยิ่งใหญ่ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระบิดาแห่งกฎหมายไทยครับ ศาลจังหวัดภูเก็ตและภาคีหน่วยงานได้มีการบูรณาการในการเตรียมความพร้อม จัดกิจกรรมวันรพีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อน้อมรำลึกนะครับถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบิดาแห่งกฎหมายไทย เนื่องจากวันที่ เจ็ด สิงหาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ซึ่งพระองค์ทรงเป็นนักนิติศาสตร์ และทรงวางระบบแบบแผนศาลยุติธรรม รวมถึงทรงจัดตั้งโรงเรียนกฎหมายขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทย อันเป็นประโยชน์ใหญ่ยิ่งแก่ประเทศชาติครับ
ในส่วนของจังหวัดภูเก็ตค่ะ ช่วงเช้าของวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นการประกอบพิธีทางศาสนาและพิธีวางพวงมาลาบริเวณหน้าอนุสรณ์ เอ่อ ขออภัยค่ะ หน้าอนุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้ารพี พัฒนศักดิ์ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ที่ศาลแรงงานภาคแปด และในส่วนของช่วงบ่ายค่ะ ก็จะเป็นกิจกรรมแข่งขันตอบปัญหาเกี่ยวกับกฎหมาย อีกทั้งยังมีกิจกรรมศาลจำลองค่ะ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ เจ็ด สิงหาคม ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต พร้อมกันนี้ค่ะ ในช่วงค่ำของวันที่ เจ็ด สิงหาคม ก็จะมีกิจกรรมสานสัมพันธ์ เพื่อให้บุคลากรได้พบปะสานสัมพันธ์ แล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารการทำงานระหว่างกันที่โรงแรม รอยัล ภูเก็ตซิตี้ค่ะ
นอกจากนี้นะครับก็จะมีการแข่งขันกีฬาในชนิดต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันฟุตบอล วอลเลย์บอล กอล์ฟนะครับ แล้วก็แบดมินตัน การแข่งขันเทนนิสครับ ซึ่งก็จะมีหน่วยงานเข้าร่วมมากกว่า ยี่สิบ หน่วยงาน ซึ่งก็จะมีการจัดขึ้นนะครับในวันที่ เจ็ด สิงหาคมขอไปครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึงวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ